ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า งานเลี้ยงฉลองครบเดือน
ว้าว
สวยจัง
ยินดีด้วยครับได้ลูกชายแล้ว ต่อไปคุณชายน้อยเป็นกำลังสำคัญของชาติแน่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวรรค์ประทานบุตรยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่งานเลี้ยงครบเดือนลูกชายผม ขอบคุณทุกท่านสนุกกันให้เต็มที่ มาผมช่วยอุ้ม
นั่นน้องสาวคุณมินตราคุณมิลินใช่ไหม
สามปีก่อนแต่งงานกับนายธนภพมีหน้ามีตาไม่คิดเลยว่าหมอนั่นมีลูกนอกสมรสแถมอายุสั้นแต่งได้ไม่นานก็ตาย
คุณมินตราแต่งพร้อมๆเธอบ้านคุณเตชินยากจนใครจะคิดว่าจะร่ำรวยขึ้นมา
ลูกพ่อลูกพ่อ
เธอมาแค่ลูกบุญธรรม ทำไมมีชีวิตที่ดีกว่าฉัน นมินตรา ไปตายซะ
วันนี้เกษมสุขกับสิริกุลจะมาสู่ขอทั้งคู่
เกษมสุขสิริกุลมาสู่ขอ
สองพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
ฉันเกิดใหม่เกิดใหม่ย้อนมาเมื่อสามปีก่อนวันที่เกษมสุขกับสิริกุลมาสู่ขอ
นี่ใบสมรสเตชินสิริกุล มินตรา แกแต่งกับเขา
แม่คะหนูจะแต่งงานกับเตชิน คนมีแววเรื่องคนนี้ ชาตินี้ต้องเป็นของฉัน มินตรา แต่งกับธนภพคนอายุสั้นซะ
มิลินรู้ว่าธนภพจะตายแต่ชินจะร่ำรวย หรือว่า เธอก็เกิดใหม่
โธ่เอ้ยมีแววอะไรตระกูลสิริกุลจนแทบไม่มีอะไรกินเตชินน่ะงานเป็นหลักเป็นแหล่งก็ไม่มีไม่เหมือนธนภพเขาเป็นทหารพ่อเขาก็เป็นผู้ใหญ่ในกองทัพถ้าลูกแต่งกับเขา ก็จะได้เป็นคุณนายทหาร
นี่คุณนายทหารอะไรอ่ะหนูไม่สนหรอกหนูจะแต่งกับเตชิน
หนึ่งตัวแสบแกพูดอะไรกับมิลินเธอถึงเป็นแบบนี้ฮะ
หนูเปล่านะคะ
แกแต่งกับเตชินลูกแต่งกับธนภพตกลงตามนี้
แม่ แม่คะ หนูไปดูดวงกับชัยหมอดูตาบอดเขาบอกว่าพอหนูแต่งกับเตชินจะร่ำรวยเขาบอกได้ว่าธนภพเป็นคนอายุสั้นถ้าหนูแต่งกับเขาวันหน้าจะเป็นม่าย
จริงเหรอ
จริงสิคะ หมอชัยแม่นแค่ไหนแม่ก็รู้ดีนี่
ก็ได้เดี๋ยวแม่คุยกับมินตรา
อืม
มินตราแม่คุยกับมิลินแล้ว หลายปีมานี้แกลำบากน้องสงสารแกอยากให้แกสบายแต่งกับธนภพเถอะ
ใบสมรส
หนูไม่แต่ง
ไม่แต่งกับธนภพหรือจะแย่งเตชินกับฉัน
ฉันจะกล้าแย่งได้ยังไง ฉันแค่คิดว่า คู่ครองพี่น้องสลับไปมาคนจะหัวเราะเยาะ
ข้ออ้างทั้งนั้น จงใจยั่วให้ฉันไม่พอใจ ว่ามาสิ ทำยังไงถึงจะยอม เพิ่มสินสอดให้อีกหน่อยจะยอมไหม
แม่ให้ลูกจักรยานจักรเย็บผ้านาฬิกาข้อมือ
ฉันขอจักรเย็บผ้าจักรยาน นาฬิกาข้อมือ เงินอีกหนึ่งพันบาท
อะไรนะ นางเด็กคนนี้กล้าเรียกขนาดนั้น
แม่ แม่ แม่คะ เพื่อให้หนูแต่งเข้าบ้านคนรวยแม่ต้องตามใจเธอ
แน่ใจนะแต่ของพวกนั้นแม่เตรียมให้ลูก
แน่ใจค่ะ ต่อไปเตชินจะร่ำรวยแค่นี้เงินเล็กน้อย
ได้ ก็ได้ ฉันตกลงแกแต่งกับธนภพ
ตกลงตามนี้นะคะ งั้นหนู จะแต่งกับธนภพ
มินตรานะมินตรา คิดว่าจะได้ของดีสินะ หารู้ไหมนอกจากธนภพมีลูกนอกสมรสแต่งแค่ห้าวันก็ทำให้เธอเป็นม่ายแล้ว ร้อยฉันที่เป็นคุณนาย เธอจะต้องโดนฉันเหยียบไปทั้งชีวิต ไปเถอะค่ะแม่
ไป แม่จะจัดการให้อย่างดี
มิลิน เธอคิดว่าจะสุขสบาย แต่กลับไม่รู้ว่าความสำเร็จของเขามาจากฉันสนับสนุน พวกเธอไม่รู้สักนิด ว่าชาติที่แล้ว ฉันต้องเจออะไรบ้างที่สิริกุล
ชาติก่อน
นางผู้หญิงนี่ให้ทำงานก็เหมือนมาทวงหนี้
ยี่แกนี่วันๆทำงานบ้างอย่าเอาแต่วาดรูปไร้สาระ
อืม <laughs> เออ <laughs>
ฉันจะบอกให้ ในเมื่อจะแย่งให้ได้ งั้นชาตินี้ ก็เปลี่ยนเป็นเธอกระโดดลงหลุม ชาติที่แล้ว คุณตายอย่างไม่เป็นธรรมตอนซ่อมเขื่อน ชาตินี้ ฉันจะปกป้องคุณถึงที่สุด พ่อคะ แม่คะ ลูกจะแต่งงานแล้ว พ่อแม่อยู่ไหนคะ
เอาแต่ดูหินแตกๆนี่อีกแล้ว เลิกคิดได้แล้วถ้าถูกพ่อแม่ทอดทิ้งวรโชติรับเลี้ยงเธอไว้ บุญคุณที่ให้กำเนิดมา จ้างให้ก็ไม่สู้ คนที่เลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เล็กหรอก
บ้านเธอรับเลี้ยงฉัน มีฉันเพิ่มอีกคน พวกเธอจะได้ตั๋วอาหารกับตั๋วน้ำมันเพิ่มไม่ใช่เหรอ ฉันอยู่บ้านเธอทำงานหนักมาหลายปี กินก็ไม่อิ่ม เสื้อผ้าก็ไม่อุ่น ให้ฉันตอบแทนอะไรล่ะ ความคับแค้นใจเหรอ
เธอ
นี่สิริกุลกับเกษมสุขมาส่งสินสอดลงมาเร็ว
เถียงฉันเหรอ มินตรา ถ้าเป็นม่ายเมื่อไหร่ทุกอย่างของเธอก็จะเป็นของฉัน จี้หยกนี่ก็ด้วย
อ้าวมาแล้ว
ฮะคุณป้า
อ้าวเตชินมาแล้ว
คุณป้า
คนนั้นไม่ใช่ธนาภพนี่วางมาจริงๆสินสอดก็ไม่ยอมเอามาเองนั่นสิมันใช้ได้เหรอ
ธนภพคนนี้ยังไม่มาส่งสินสอดเหมือนชาติก่อน ตอนนั้นฉันต้องโดนเพื่อนบ้านหลายคนหัวเราะเยาะคราวนี้เปลี่ยนเป็นเธอ ดูซิจะทำยังไง
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมินตรา
ธนภพไปปฏิบัติภารกิจหนี้สินสอดที่ให้ส่ง ข้าวสองกระสอบแป้งสาลีขาวสองกระสอบวิทยุเครื่องหนึ่ง
อ๋อดีจริงๆ อ๋อดีจริงๆ
รบกวนคุณมาเอง
อ่ะไม่เป็นไรครับ
ของพวกนี้น่ะถ้าเป็นตระกูลเล็กก็ถือว่าจริงใจแต่เกษมสุขเป็นตระกูลใหญ่สินสอดแค่นี้ไม่อายบ้างเหรอ
มิลิน สินสอดของเธอก็ไม่เท่าไหร่เอง
นั่นนะสิข้าวสองกระสอบเองวิทยุเขาแลกข้าวได้ตั้งยี่สิบกระสอบ
บ้านพี่เตชินฐานะไม่ดีก็จริงแค่ข้าวสองกระสอบก็แทบหมดบ้านเขายอมเอามาเป็นสินสอดแถมมาเองแสดงว่าใส่ใจฉันมากใช่ไหมคะพี่เตชิน
อ่าใช่ใช่ <laughs>
ไม่เหมือนธนภพนั่นสินสอดยังให้คนอื่นมาส่งแทนน่าขำจริงๆ
อะไรของเขาเนี่ยฮะ
คุณธนภพมาไม่ได้เพราะตอนนี้เขากำลังปฏิบัติภารกิจปกป้องบ้านเมืองเกียรติยศสูงส่งแค่ไหนฉันภูมิใจที่มีคู่หมั้นแบบนี้
เฮ้ยนี่
เธอดูถูกครอบครัวมีเกียรติต่อหน้าทุกคน มีเจตนาอะไรอ่ะ
เธอนี่
อ๋อ
ฮะ
บ้านเกษมสุข
แม่ครับ
ธนภพไปปฏิบัติภารกิจไม่ใช่เหรอ กลับมาได้ยังไง
ภารกิจเสร็จก็รีบกลับมาครับ
อ๋อ
แต่ว่าแม่ครับ ในโทรศัพท์แม่บอกว่าให้ผมแต่งงานกับมินตราแต่คนที่ผมอยากแต่งคือมิลิน
อืม แต่มิลินเธอไม่ยอมแต่ง ลูกตัดใจซะเถอะนะ อ๋อจริงสิ อ๋อนี่นะมินตราที่ลูกต้องแต่งด้วย
เธอชื่อมินตรา
สินสอดของฉันพี่เตชินขนเข้าไป ส่วนเธอต้องขนเองน่าสงสาร
พี่สะใภ้ผมขนให้
ให้เธอขนเองเธอเธอจะได้ปรับตัวกับการพึ่งพาตัวเองยังไงธนภพก็อยู่ในกองทัพถ้าแต่งไปก็เหมือนเป็นไม้อีกอย่างนะธนภพคลุกคลีอยู่กับอันตรายต้องอายุสั้นแน่ถึงตอนนั้นเธอคงได้เป็นไม้จริงๆ
พูดกับพี่แบบนี้ได้ไง
มินตรา ฉันว่าเพื่อนธนภพดูสุภาพบุรุษกว่าเขา หรือว่าลองพิจารณาเขาดูสิ
คุณ
ทำไม ฉันพูดไม่ถูกหรือไง
ไม่ถูก ถ้าเธอยังพูดเหลวไหลฉันจะแจ้งตำรวจมาจับเธอไปสั่งสอนซะ
เธอ
ธนภพเป็นวีรบุรุษได้แต่งกับเขาสนับสนุนภารกิจฉันรู้สึกเป็นเกียรติมาก น้องสาว คงไม่ได้อิจฉาที่ฉันแต่งกับธนภพหรอกนะ
เอ๊ะ
พี่เตชินฉัน
ใช่ เกษมสุขรวยมีอิทธิพลสิริกุลยากจน ส่วนพี่เตชินคนดีของเธอแค่พวกไม่ทำงานทำการลอยชายไปวันๆ
มินตราพูดอะไรเตชินเป็นน้องเขยแกนะเป็นคนกันเองพูดถึงเขาแบบนี้ได้ไง
ธนภพก็เป็นพี่เขยเธอเธอยังดูถูก
หนึ่งเด็กบ้านี่จะเทียบกับมิลินได้ไง
นะ
โอ้ยหล่อจังเลย
หล่อจังเลยดูสิ หล่อมากเลย
อิจฉาจัง
มีภารกิจไม่ใช่เหรอมาได้ยังไง
ภารกิจเสร็จแล้วตอนนี้สำคัญที่สุดคือเรื่องคุณ
ชาติก่อนไม่โผล่มาเลยด้วยซ้ำ ชาตินี้มาได้ยังไง
คุณป้าครับขอโทษที่สาย นี่สินสอดที่เกษมสุขเตรียมไว้หมื่นบาท
โอ้โหหมื่นบาท
หมื่นบาทเลยเหรอเนี่ย
เยอะมาก
เยอะมากเลย
เยอะมากเลย
เยอะขนาดนี้เชียวโอ้ยไปลูกเขยคนดีรีบเข้าไปดื่มชาเถอะ ไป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 
ไปครับ
พี่เตชินไปกันค่ะเข้าไปดื่มชา
ดื่มชา ถ้าธนภพไม่มา ฉันคงไม่ได้ดื่มชาใช่ไหม
ไม่นะคะพี่เตชิน พี่เตชินอ๋อ
มิลิน แต่งกับเตชินมันก็เหมือนฝันร้ายนี่แค่เริ่มต้น แม่ปล่อยหนูออกไปแม่คะปล่อยหนูออกไป
สวยจริงๆ
ชุดแต่งงานกับเครื่องประดับธนภพให้หนูใช้วันแต่งงานให้มิลินใช้ได้ยังไงปล่อยหนูออกไป แม่คะ
ยายมินตราฉันสวยกว่าเธอเยอะ ฉันเท่านั้นที่คู่ควรกับชุดแต่งงานและเครื่องประดับสวย
ๆใช่แล้วมีแต่ลูกรักของแม่ถึงคู่ควรออกเรือนอย่างสมเกียรติส่วนนางเด็กนั่นเหรอฝันไปเถอะ
อะไรการมากเลยครับพูดอีกทีฮะ เออไม่ก็ได้ยินเลยพูดดังๆหน่อย
มาแล้วมาแล้ว สวยจริงๆ
อ๋อเจ้าสาวมาแล้ว
เจ้าสาวมาแล้ว
สวยมาก
เลย
เจ้าสาวสวยจริงๆ
ทำไมสวมชุดแต่งงานมินตรา และใส่เครื่องประดับเธอ
มินตราคิดว่าไม่คู่ควรเลยยกให้ฉัน
เออพี่เขยพี่สาวช่างรู้ความ
ผมเชื่อมินตรา เธอไม่มีทางลดค่าตัวเอง
เธอแย่งชุดกับเครื่องประดับฉัน
ฮะ
เออ
ปล่อยฉันออกไป
มินตราคุณถอยไป มินตราไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
เธอกับแม่แย่งชุดกับเครื่องประดับฉัน
เอาชุดกับเครื่องประดับมินตราคืนให้เธอ
แย่งของพี่สาวแล้วยังจะไม่ยอมคืนน่าไม่อายจริงๆ
ใช่นะไม่อายเลยตั้งแต่เล็กจนโต ของเธอก็คือของฉัน ของพวกนี้ก็ด้วย
คุณควรดีใจที่ผมไม่ตีผู้หญิง เอาของคืนมินตราเดี๋ยวนี้
เห็นฉันไม่มีตัวตนเหรอ
ก็ได้ งั้นไปหาตำรวจให้ตัดสินตอนนี้กำลังปราบปรามเข้มงวด ให้ตำรวจดูซิว่าเอาของของคนอื่นต้องโดนโทษยังไง
คุณ
ช่างมันเถอะ
อืม
ชุดที่เธอใส่แล้วฉันไม่ต้องการ
งั้นจะใส่อะไร
รอเดี๋ยวนะคะ
ได้
โอ้ยสวยจังเลยดูสิ
สวยจังเลยอะ
สวยมากเลย
สวยมาก
เจอกับนางฟ้านางสวรรค์
ชุดสวยจริงๆ
ชุดแต่งงานฉันทำเองค่ะ
โอ้โห
นี่ฝีมือเธอเองเหรอเนี่ย
นึกว่าซื้อมาจากในเมือง
สวยกว่าในนิตยสารอีก
ภรรยาของผมสวยมากเลยเก่งมากด้วย
ไปสิ
โอ้โอ้ได้ได้
ไปกันเถอะ
มอเตอร์ไซค์ล่ะ
เฮ้ยยืมไม่ได้นะ
เฮ้ยยืมไม่ได้อีกแล้วชุดกับเครื่องประดับก็ยืมไม่ได้มีประโยชน์อะไร
เฮ้ยพอถูไถหน้าฮะ ฮะฮะฮะ
อ้าอ้าอ้า
ฮะ
อ้า เฮ้ย
โอ้
เนอะ
ยโอ้ย
เฮ้ย
เอวฉัน โอ้ย
น้องมินตรา เรามาดูกัน อีกห้าวันธนภพก็ตายแล้ว ดูซิจะได้ใจแบบนี้ไหม
แม่คะ ลูกสะใภ้เข้าบ้านวันแรก ขอยกน้ำชาแทนเหล้าคารวะคุณแม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
จริงๆเกษมสุขอยากแต่งกับน้องสาวเธอมิลิน
แม่ครับ แม่พูดอะไรนะ
แม่ยังพูดไม่จบก็เริ่มสงสารภรรยาแล้ว ได้ภรรยาแล้วลืมแม่ <laughs> ที่แม่จะพูดก็คือถึงตอนแรกเราจะอยากให้แต่งกับมิลิน แต่ธนภพไม่มีวาสนากับเขาวันส่งของมันเรื่องที่เธอปกป้องธนภพเราได้ยินแล้วเธอกับเขาต่างหากคู่แท้ฟ้าลิขิต
เอ่อแม่คะ
จ้า <laughs> รับไปสิ
ขอบคุณค่ะ
ส่งอีกถ้วยมา
ยื่นไปสิ
เอ่อ ค่ะ
พ่ออยู่กองทัพกลับไม่ได้ น้ำชาของเขาแม่จะดื่มแทน นี่น้ำใจเล็กน้อยรับไปสิ
ขอบคุณที่เมตตาค่ะ เออแม่คะ เออนี่
ของสืบทอดตระกูลเราตอนนี้ ยกให้เธอแล้ว
ไม่ได้นะคะ มีค่าเกินไป
เฮ้ยให้ก็รับไว้แม่รอเธอกับธนภพมีหลานให้นะ ธนภพ เดี๋ยวเข้าไปพักได้แล้ว
ครับ
ธนภพ
บ้านสิริกุล
พี่เตชินอย่าเพิ่งรีบสิไปยกน้ำชาก่อนนะ
ยกน้ำชาไม่รีบทำธุระก่อน
มินตราดูเวลาแล้วผู้หญิงคนนั้นน่าจะถึงบ้านเกษมสุขพาธนภัทรไปแล้ว ดูสิเธอจะทำยังไง
คุณป้าคะพี่สะใภ้ กองทัพให้ธนภพกลับไปรายงานตัวด่วน
ฉันจำได้ ชาติก่อนเขาไปครั้งนี้ไม่มีอันตราย พอเขากลับบ้าน มิลินก็ไม่ยอมให้เข้าบ้าน จากนั้นไม่ถึงสองวันไปซ่อมเขื่อนก็จมน้ำตาย
มินตรา นี่เป็นคำสั่งผมไม่
ไปเถอะค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณไม่ค่อยได้กินอะไร เดี๋ยวฉันไปห่อให้
ครับ
ธนภพ เออ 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 คุณ ใส่เสื้อก่อนเถอะค่ะ
ฮะ โอ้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 ขอโทษทีครับ <coughs> คุณมาเอาข้าวมาให้ผมเหรอ
ค่ะ ฉันอุ่นไว้ให้แล้ว ให้กินระหว่างทาง
เออขอบคุณนะ มินตรา
ค่ะ
ผมขอโทษ คืนวันแต่งงาน กลับปล่อยคุณอยู่คนเดียว
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ไปปฏิบัติภารกิจอย่างสบายใจ ที่บ้านมีฉันดูแล จะดูแลแม่เอง
มินตรา ดีที่มีคุณ คิดรอบคอบไปหมด
แม่คะฉันดื่มชา
ไหนบอกมาสิเอาของมาแต่งงานแค่นี้น่ะไม่อายบ้างหรือไง
แม่
ฮึม
พี่เตชิน
นี่แม่ มิลินเพิ่งเข้าบ้านอย่าทำเธอตกใจยกน้ำชาแล้วกลับห้องกัน ไปเถอะ
กี่ตัวดีนี่
แม่คะเป็นอะไรทำไมโกรธขนาดนั้นล่ะคะ
พระนางตัวดีนั่นฮะเข้าบ้านวันแรกก็กล้าชักสีหน้าใส่ฉัน
น้อยน้องสะใภ้เพิ่งเข้าบ้านเตชินคงจะเห่อของใหม่ต้องตามใจกัน รอให้ผ่านไปสักพักเขาอยู่ข้างแม่แล้วค่ะ
มีเธอเข้าใจฉัน เห็นแก่บ้านว่าโรโชตพอจะมีฐานะอยู่ เราถึงยอมให้นางชั้นต่ำเข้าบ้าน เราให้เงินถึงมือฉันก่อน ฉันจะให้เตชินหย่าซะ
แม่คะ หนูได้ยินเตชินบอกว่าบ้านยายแก่วรโชติได้สินสอดจากบ้านเกษมสุขอีกหนึ่งหมื่นถ้าเราเอามาให้หมดชีวิตวันข้างหน้าก็ไม่ต้องลำบากแล้ว
<laughs>
แม่เอาเนื้อมาให้ครับ
เธอวางไว้ตรงนั้นแหละ
เออ <laughs> ครับ
แม่คะ
เออ เออไม่คิดว่าวันนี้พวกเธอจะกลับมาเร็ว
ใช่สิคะหนูกับพี่เตชินแทบรอกลับมาไม่ไหว
อืม
ไม่เหมือนพวกอกตัญญูบางคนป่านนี้ไปอยู่ไหนแล้ว
นั่นสิ กี่โมงกี่ยามแล้วไม่เห็นแม้แต่เงา
ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่ากลับบ้านวันนี้ธนภพจะมาด้วยไหม
ถ้ากลับบ้านเจ้าสาวยังไม่มาอีกบ้านเกษมสุขก็เกินไป
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ รอดูเรื่องสนุกได้เลย
มิลิน
น้อย คุณกลับมาทำไม
ในเมื่อแต่งแล้วผมก็ควรกลับบ้านกับคุณ
ฉันไม่ต้องการ
มิลินคุณ
พ่อในที่สุดผมก็เจอพ่อ ดีดีธนภพมีลูกนอกสมรสเหรอ
ผมเปล่านะ
เฮ้ยคนหลอกลวงจะตีคุณให้ตายตีให้ตาย
ฟังผมก่อน
ลูกของใคร ชาติก่อนฉันกลับบ้านโดนแม่ด่า ถูกคนทั้งเมืองหัวเราะเยาะเพราะลูกนอกสมรสของธนภพ ความเจ็บปวดนี้ มินตรา คราวนี้ถึงตาเธอแล้ว
iQIYI。